สวัสดีทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการสู้กับบอสบนดาวโลก มันก็คือบอส Vay Hek นั่นเอง สำหรับธาตุที่บอสแพ้ทางก็จะเป็นธาตุ Corrosive อันนี้จะแพ้มากที่สุดเลย แล้วก็บอสตัวเนี้ยมันจะมีสองร่าง สำหรับร่างแรกจุดที่เราสามารถทำ damage ได้ มันก็จะอยู่ที่ หน้าของบอสทุกคน แต่ว่าจะต้องเป็นช่วงที่บอสเขาเปิดหน้ากากเท่านั้น จุดที่สองก็คือบริเวณด้านหลังของบอสตรงนี้ และก็จะต้องเป็นตอนที่มันเปล่งแสงเท่านั้นด้วย เวลายิงมันถึงจะเลือดลดนะ วิธีการสู้กับบอสตัวนี้คือมันก็จะมีสอง phase สองร่างใช่ไหมล่ะ ซึ่ง phase แรกก็คือเราจะต้องเดินไปตามจุดที่ตัว Game เขา mark ไว้ให้ พอเราเจอบอสแล้วก็ยิงตรงจุดที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ได้เลย ก็คือบริเวณหลังกับใบหน้าเนาะ ซึ่งความยากของมันเนี่ยจะอยู่ตรงที่บอสตัวเนี้ยเขาบินได้ทุกคน มันก็เลยทำให้เราเล็งยิงได้ยาก อีกจุดหนึ่งที่น่ารำคาญก็คือลูกน้องที่จะออกมาตีเราเรื่อยๆ เมื่อเราทำ damage ได้ถึงจุดที่เขากำหนดไว้ บอสมันก็จะหนีเราไปอีกห้องนึง เราก็ตามไปยิง เราก็จะทำกันแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคน ตามไปยิง ถ้าเขาหนีเราก็ตามต่อไปอีก ตัวละครที่แนะนำก็จะเป็นตัวที่มี skill ป้องกัน หรือว่า skill buff damage อาวุธ เพื่อที่จะเอามาสู้กับบอส จะสังเกตว่าตัวเราเนี่ยไม่โดนอะไรเลย เพราะว่าเรามี skill ป้องกัน ถึงบอสจะปล่อยไฟฟ้าใส่เราก็ไม่เป็นอะไร หรือเพื่อนๆจะเอาตัวที่มี skill โจมตีกว้างๆ เอามาเคลียร์ลูกน้องก็ได้นะ ส่วนอาวุธแนะนำเป็น อาวุธที่ยิงแบบปกติ คือไม่ต้องชาร์จให้เต็มก่อนยิงหรือว่าธนูที่เราจะต้องมีการเล็งเผื่อด้วย แต่ว่าถ้าใครแม่นมากผมทำได้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ เมื่อเรามาถึงห้องกว้างๆหน้าตาแบบนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่เฟสสุดท้ายแล้วล่ะทุกคน เมื่อเรายิงจนเลือดของบอสใกล้หมด มันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นอีกร่างนึง อันนี้ก็จะเป็นร่างที่สอง ซึ่งในร่างที่สองของบอสเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะทำ damage ตรงไหนก็ได้แล้ว ดังนั้นก็ยิงกระหน่ำเข้าไปได้เลย นี่ก็จะเป็นวิธีการสู้กับบอสตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย One, two, three, let's go.